มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
โอว่าเจ้านกเขา เอ๋ยเจ้าบินแล้วบินลับไม่กลับ
อย่าหลงเชื่อคนง่าย ท่านอาจถูกขายในต่างแดน ไม่ได้กลับมาเจอคนที่รัก ที่รอคอย
การเข้าเมืองและจดทะเบียนผู้ใช้แรงงานอย่างถูกกฎหมาย จะทำให้ท่านได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลไทย พวกเรายืนหยัดที่จะคุ้มครองและห่วงใยคุณ
สมาคมสถาปนิกสยามร่วมกับบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดหรือ นี โอ จัดงาน ASA Building and ConstructionForum สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Emerging Challenge Recovering Industry ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ หนึ่งถึงสอง ชั้น ห้า ศูนย์การค้า สามย่านมิตรทาวน์ เพื่อนำเสนอภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม และแนวทางในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ รวมถึงการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อกระตุ้นส่งเสริมและฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในอุตสาหกรรม การออกแบบและก่อสร้างไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน
จริงๆวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้น่าจะเป็นการปูเข้าสู่งานอาสา Refocus Heritage นะครับซึ่งจะเป็นงานที่เกิดขึ้นในเดือน เมษาปีหน้าครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการ ทั้งให้ความรู้ทั้งปูเรื่องราวเข้าให้เห็นถึงความสำคัญของงานอนุรักษ์รวมทั้งความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ที่ที่ในยุคนี้เราเกิด ภาวะของโควิดขึ้นมาครับในโลกหลังโควิดจะเกิดอะไรขึ้นและการอนุรักษ์ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็น New Normal ทั้งสองทาง New Normal ทางการมุมมองของการ การอนุรักษ์ด้วยแล้วก็ New Normal ของการใช้ชีวิตจากนี้ไปในเชิงของงานออกแบบด้วยครับจริงๆในภาคของงานก่อสร้างที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ทั้งคอนโดมิเนียมบ้านผมก็คิดว่ามันคงอยู่ในช่วงของช็อคสิ่งแรกที่เราจะรอก็คือว่าเมื่อไหร่มันจะกลับสู่ภาวะปกติใช่ไหมฮะ demand ก็คง run กลับมาใหม่หรือมันคงเปลี่ยนรูปแบบของการออกแบบใหม่ ผมเชื่อว่าตอนนี้ในหลายๆตึกที่กำลังสร้างอยู่ก็เริ่มคิดวิธีที่จะปรับอะไรบางอย่างเพื่อให้ตึกนี้มีจุดขายสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนผมเชื่อว่ามันจะเกิดการการเปลี่ยนแปลงตึกทั้งเก่าและใหม่ครั้งใหญ่ ถามว่าในเชิงของดีไซเนอร์เนี่ยมันถือว่าเป็น opportunity ใหม่ มันถือว่าเป็นโอกาสใหม่ใช่ไหมผมผมยังไม่มองในแง่ร้ายก่อนนะในแง่ร้ายของมันว่าตอนนี้มันหยุดเนี่ยทุกคน suffer ได้แน่แต่เมื่อวันหนึ่งมันมันกลับมาใหม่ถ้าเป็นผมผมจะตั้งรับกับการกลับมาตรงนั้นมากกว่าว่าองค์ความรู้ของดีไซเนอร์ทั้งหมดในประเทศนี้พร้อมที่จะทำตรงนั้นหรือปรับตรงนั้นไหม